เกี่ยวกับการสมรสกฎหมายครอบครัว กฎหมายเกี่ยวข้องว่าด้วยครอบครัวอะไรพวกนี้ เพราะว่า ในการ พูดคุยก็อยากให้มันเป็นหมวดหมู่เป็นเรื่องเป็นราวไปนะฮะบางทีมันก็มีเรื่องเร่งเอ่อเรื่องจำเป็นเรื่องร้อนเรื่อง ประเด็นที่น่าสนใจที่จะเอามาลงแต่พอดีว่า เอ่อในการจัดทำเนี่ยอยากให้มันเป็นหมวดหมู่เป็นเรื่องๆไปนะฮะ แล้วก็ค่อย หาเรื่องใหม่มานะฮะแต่ถ้า มีความจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องด่วนเรื่องจำเป็นก็ก็พยายามจะ แทรกให้นะครับวันนี้น่าจะเป็นเรื่อง ที่อาจจะเป็นไคลแม็กซ์เลยนะฮะเป็นเรื่องสำคัญเลยแหละของ กลุ่มกฎหมายว่าด้วยครอบครัวเนี่ยเพราะว่า เออมันจะมีเรื่องที่เอ่ออาจจะลึกซึ้ง สะเทือนใจเหมือนหนังดราม่าเลยนะฮะเหมือนทำนองนั้นเลยนะฮะ แต่อย่างไร เมื่อมันเป็น ข้อเท็จจริงความรู้องค์ความรู้ต่างๆเบื้องต้นนะฮะมันก็จำเป็นต้องอธิบายพูดคุยกันตรงตรงไปตรงมานะฮะ ในลักษณะนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะ ขึ้นหัวให้แล้วนะฮะว่า เป็นเรื่อง การหย่านะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยสำหรับเรื่อง เอ่อ ครอบครัวนะฮะ นะฮะการหย่านั้นจะมีอยู่สองประเภทนะครับสองประเภทนะฮะ อันที่หนึ่งสมัครใจกันไปหย่านะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องความยินยอมทั้งสองฝ่ายการสมัครใจไปหย่านี่ก็คือต้อง แสดงเจตจำนงหรือมีความตั้งใจจะไปหย่าจริงๆนะครับไม่ใช่มี เรื่องแอบแฝงอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ อันที่สอง กรณีมีเหตุขัดข้องหรือไม่สามารถดำเนินการไปตกลงกันหรือ พากันไปหย่าได้ตามปกตินะฮะหรือมีเหตุขัดข้องที่จะต้อง พึ่งทางศาลก็คือการไปฟ้องหย่านั่นเองนะฮะโดยใช้คำพิพากษาของศาลเนี่ย ในการนำคำพิพากษาไปหย่าได้เช่นกันนะครับสำหรับการหย่าประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการหย่า ที่สมัครใจกันไปหย่าหรือยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับก่อนที่จะทำการหย่าเนี่ยมัน ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับการมีบุตรด้วยกันเนี่ย มีเด็กเนี่ยก็บางที ถ้าก่อนจะตัดสินใจกันยังไงเนี่ยก็ควรจะ คิดถึง ตัวเด็กเป็นสำคัญนะครับบางทีเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยหรือไม่รู้ เหตุผลความจำเป็นของพ่อแม่หรอกครับแต่ว่า ถ้าหากเรา คำนึงถึงแล้วก็เรา ลองอดทนขึ้นอีกนิดเนี่ยอาจจะช่วยได้ช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะก็ จนถึงที่สุดก็ค่อยว่ากันไปตามเหตุผลเหตุการณ์นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ คิดถึงเด็กตาดำๆคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีผลกระทบขึ้นมาได้เช่นกันนะครับเอาละ ในลักษณะการหย่าประเภทแรกเนี่ย ก็มีอยู่ หลายช่องทางนะครับการหย่าโดยการ จูงมือกันไปที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต หรือสถาน ที่ราชการที่เขาให้สิทธิ์หย่าได้นะครับ การหย่าโดยสมัครใจยินยอมกันเนี่ย อาจจะทำข้อตกลงทำเป็นหนังสือกันไปก่อนได้นะครับเป็นหนังสือ มีข้อตกลงกันว่าเจตนาจะสมัครใจ ยินยอมกันทั้งสองฝ่ายในการหย่าไม่ประสงค์จะ อยู่ด้วยกันต่อไปอะไรเงี้ยก็ต้องระบุให้ชัดเจนนะว่าไม่ประสงค์จะอยู่ด้วยกันต่อไปหรือมีเจตนา จะ มาหย่าด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สามารถตกลงกันได้ โดยการนำสือระหว่างกันก่อนก็ได้นะครับก็ตกลงว่า ทรัพย์สินจะแบ่งอะไรกันยังไง บุตรใครจะเป็นผู้ปกครอง ใครจะ มีอำนาจปกครองเท่าไหร่ใครจะส่งเสียเลี้ยงดูใคร จ่ายค่าดูแลกันอย่างไรอะไรนี่ก็เป็นข้อตกลงที่ทำเป็นหนังสือได้ต้องเอ่อมีพยานสองคนในการลงชื่อในหนังสือนั้นด้วยก็สามารถพอทำข้อตกลงหนังสือได้เสร็จสรรพก็นัดหมายกันไปอำเภอสำนักงานเขตเนี่ยเราไปสามารถ ร้องขอให้ นายทะเบียนเขาทำการหย่าให้ได้โดยนะฮะโดยอาจจะ แนบหนังสือข้อตกลงให้นายทะเบียนทราบซึ่งเขาจะอาจจะเอาไปแนบเรื่องไว้หรือเขาอาจจะไปเขียนบันทึก เพิ่มเติมตามที่ตกลงกันไว้นะครับข้อสัญญาหย่านี้ก็สามารถ นำไปฟ้องร้องกันในภายหลังได้กรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาในหนังสือข้อตกลงนั้นนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วน ที่หนึ่งอันที่สองก็สามารถ จูงมือกัน พากันไปที่อำเภอหรือสำนักงานเขตได้เลยแล้วก็ ไปให้นายทะเบียนเขาทำการหย่าให้เขานายทะเบียนเขาก็จะ สอบสวนก็สอบถามมันแหละครับแต่ทางราชการเขาเรียกสอบสวนเนาะสอบสวนว่า เอ่อ หย่ากันจริงไหมเจตนาหย่ากันแล้วนะเออไม่ประสงค์จะอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาต่อไปนะเขาก็จะสอบขึ้นมาแล้วก็ก็จะมีข้อตกลงอะไรกันไหมอืมก็จะทำบันทึกให้ ว่าเออตกลงกันยังไงอ่าก็เหมือนเหมือนที่พูดไปครั้งแรกกันครับอาจจะเกี่ยวกับการตกลงเป็นหนังสือก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าการตกลงเป็นหนังสือนี่ตกลงกันก่อนที่จะไป หย่าแต่การที่จูงมือกันไปหย่าเลยโดยยังไม่ได้ทำข้อตกลงอะไรกันเนี่ยนายทะเบียนเขาจะสอบถามให้แล้วก็จะบันทึกไว้ให้ เขามีค่าเท่ากันนะฮะแต่เพียงแต่ว่า อาจจะอยากตกลงกันเองไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มีการลงลายมือชื่อให้ ให้เป็นหลักฐานไว้อะไรทำนองนั้นซึ่งจดทะเบียนหย่านี่ไปได้ทุกเขตทุกที่ทุก องค์กรที่เขา สามารถทำการหย่าให้นะครับไปได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องไปสถานที่ที่ไปจดทะเบียนสมรสนะครับ คือสามารถไปได้ทั่วประเทศนะครับขอให้สะดวกที่ไหนเท่านั้นเองนะครับ สำหรับช่องทางที่สองนะครับเป็นช่องทางการ ฟ้องหย่านั่นเองนะครับการฟ้องหย่าก็เพื่อให้ศาลมีคำสั่งคำพิพากษาเพื่อเอาคำสั่งคำพิพากษานะไปยื่น ขอหย่าต่อนายทะเบียนนายทะเบียนเห็นคำพิพากษาของศาล หรือคำสั่งศาลเนี่ยก็เขาก็จะดำเนินการจดทะเบียนหย่าให้อันนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งกรณีที่มีเหตุขัดข้องที่ไม่สามารถ นำกันไป หย่าที่อำเภอได้อาจจะมีเหตุขัดข้องอื่นๆซึ่ง บางทีมันก็มีหลายเหตุนะฮะอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุหย่าด้วยก็หมายความว่า เหตุทิ้งร้างกันไปเกินหนึ่งปีเหตุเป็นคนสาบสูญสูญหายไปเลยไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะแล้วก็ เหตุเกี่ยวกับอาจจะสามีภรรยาไป มี คนรักใหม่ไป แยกทางกันไป ที่อาจจะยังไม่ได้มาจดทะเบียนหย่าแต่แยกกันก่อนอันนั้นแล้วอย่างเงี้ย ก็เป็นเหตุจำเป็นเหตุขัดข้องบางทีก็ไม่อยากไปพบเจอหน้ากันอีกอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีการแจ้งหนังสือไปสักฉบับก่อนว่า เออไป นัดหมายกันหย่านะแต่ถ้า ไม่ มาดำเนินการหย่าหรือยังไงก็สามารถ ไปฟ้องหย่าใช้สิทธิ์ฟ้องหย่าได้นะ